สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว identityv ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันในเกม identityv นั่นเอง และพวกเราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า วิกเตอร์ แกรนซ์
A friend to all is a friend to none. She's to girl, lose the one.
ว่า สถานที่แรกที่เราจะมาส่งจดหมาย อู้เมืองไชน่าทาวน์ ไหนดูซิจดหมายฉบับแรกเป็นของใครกันนะ อ๋อเป็นของคุณนักบวชหญิงนะ เป็น ดูท่าแล้วน่าจะเป็นจดหมายจากคุณแฟนของคุณพิโอนานะ โอเค ช่วงนี้เราก็ถอดรหัสไปซะก่อน อู้ผู้ยังรู้บอกว่าผู้ล่าอยู่ใกล้เขา อ้าว โดนตีแล้ว โอ้ย รอผมสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะส่งจดหมายไปให้ อย่าเพิ่งล้ม นี่นี่ถอดรหัสหรือเกาเครื่องนี่ทำไมมันช้าจังเลยอันนั้นไงจดหมายเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวส่งไปให้คุณยะ อ้าว ก็บอกว่าอย่าเพิ่งล้มไง อ่ะให้คุณกีตะก่อนก็ได้ อ่ะไปน้อง น้องหมาน้อย เอาส่ง เอาจดหมายไปส่งให้คุณกีตะซะ อุตส่าห์ว่าวันเสาร์จะลาไปพักร้อนสักหน่อย จะไปเล่นกับคุณลูก้า แต่สุดท้ายก็โดนเข้ากะมาส่งจดหมายซะงั้น ก็เลยไม่ได้ไปพักร้อนอ่ะถอดรหัสเสร็จละ เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนกันนะ เอ๊ะหรือยังไงดี โอ้มีเห็นเพื่อนกำลังวิ่งไปช่วยงั้น ผมจะไปถอดรหัสเครื่องใกล้ๆเพื่อนแล้วกัน เผื่อเพื่อนวิ่งมาทางนี้ก็จะได้บล็อกให้เขา เอ้า คุณนักบวชหญิงโดนตีแล้ว อ่า ได้ส่งจดหมายให้คุณอย่างรู้สักที ถ้าว่าสุนัขวิ่งไปถึงแล้วล้มพอดีนี่ก็ไม่เอานะ โอ้นั่นไงถึงแล้ว เกมนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้จูกหรอก คงจะได้ถอดรหัสอย่างเดียว แล้วก็ส่งจดหมายเท่านั้น เอ้า ล้มซะงั้น เฟสสุดท้ายยังเนี่ย ยังหรอก เดี๋ยวจะไปถอดรหัสเครื่องอยู่หน้าโรงแรมนะ คงไม่ได้ถอดแล้วแหละ คงจะได้ไปช่วยเพื่อนแทน อะ เอ้า มือลั่นส่งจดหมายให้ตัวเอง โอ้ ครูดาวนานอีกแล้ว ไหนดูซิน้องถังทำไมล่าแต่คุณยังเออโดนตีหลังซะงั้น โอ้ย ตามผมสิ อย่าไปตามคุณอย่างรู้เลย เดี๋ยวผมจะไล่บล็อกคุณเอง จนถึงวินาทีสุดท้ายและหยดเลือดสุดท้าย อ้าโดนพับแผ่นไม้ไปแล้ว คุณยังรู้โดนหนีไปเลย ตามผมมาตามผมมาน้องถัง ตามไหม ไม่ตาม ก็ไม่ต้องตาม งั้นมาถอดรหัสกันกับคุณนักบวชหญิง เอ้า รีบเกิน โอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วก็ไม่ได้เสร็จดีๆเลย คุณนักบวชหญิงฮิวให้ผมหน่อยฮิวให้ผมหน่อย ฮิวให้ผมหน่อย โอเค ขอบคุณมากนะครับ อ้าว นั่นทำอะไรนะ จะสร้างวาร์ปที่หลังผมไม่ได้นะครับ อ๋อ สร้างวาร์ปอยู่บนพื้น อืม ได้ถอนรหัสอยู่ตรงหน้าโรงแรมสักที อ้าว ยังรู้ตายแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ที่คฤหาสน์นะครับ คุณยังรู้ เชื่อ เครื่องถอดรหัสก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อ่า จดหมายมาแล้ว อ่า เดี๋ยวจะส่งจดหมาย อ่า ไปให้คุณนักจิตวิทยานะ เป็นจดหมายจากคุณเอเมีย สงสัยเอเมียส่งจดหมายมาบอกว่าคิดถึง เอ้า นั่นใครน่ะวิ่งมา คุณพีโอน่าหรอกเหรอ มามามา มาฮิวกัน เดี๋ยวถ้าคุณนักจิตวิทยาล้มเดี๋ยวผมจะจุดทันทีเลยนะ อ่า ล้มแล้ว จุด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 คาแต่เต้นอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่จุด เปิดประตูคนละฝั่งเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งล่มนะ ประตูก็เปิดเสร็จแล้ว จะกลับไปช่วยคุณไอด้าดีไหมนะ อืม ไปช่วยดีกว่า เดี๋ยวจะวิ่งไป standby รอแถวๆตรงนั้นนะ ไหนดูซิ ตรงนี้วิ่งทะลุผ่านไปได้ ตรงนั้นเป็นทางอ้อม เดี๋ยวเราจะอ้อมไป อืม โอ้ เฝ้าไม่หยุดเลย จะได้ช่วย อ้าว มีส่งวาร์ปมา โอเค คุณนักบวชหญิงเปิดวาร์ปไปช่วยคุณไอด้าสิ หรือเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดไม่ได้ผมก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ คุณนักบวชหญิง ขอให้โชคดีกับการยืนรอช่วยคุณไอด้านะ แล้วยังไงนี่คุณนักบวชหญิง โอ้ยจนเพื่อนตายแล้วยังไม่ทำอะไรอีก หรือว่าหลุด หลุดเหรอ อ้าว อ้าว ไม่ได้หลุดเหรอ อ้าว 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 แบบนี้ก็ได้เหรอ มารอบนี้จะได้ส่งจดหมายที่ไหนนะ โอ้สวนสนุกทานแสงจันทร์ โอ้ แมปนี้ผมชอบเลย ผมรักการส่งจดหมายในที่นี่ เดี๋ยวผมจะไปถอดรหัสอยู่ตรงเครื่องข้างหน้านะ เดี๋ยวจะส่งจดหมายให้ใครดี ใครนะถอดรหัสอยู่ ผู้อย่างรู้แล้วกัน เผื่อผู้อย่างรู้ถอดรหัสอยู่เนาะ เราก็จะได้ถอดรหัสไปด้วย เอ๊ะ ทำไมหัวใจเต้น เอ๊ะ ทำไมมีไฟแดง เอ๊ะ คุณเก็ตหรอกเหรอ แหม เอาผมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เดี๋ยว อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งสิ อ้อย โดนได้ยังไงนั่นตั้งไกล เดี๋ยวจะเข้าไปจุ๊กในเต็นท์ต่อนะ ตามมาเลย ผมรักการจุ๊ก จุ๊กอยู่ในเต็นท์เนี่ยแหละ เคยเล่นผู้ล่าแล้วเจอเซอร์จุ๊กอยู่ในเนี้ย วนเอาเป็นสิบรอบก็ไม่ตายสักที งั้นผมขอวนด้วย โอ้ย วนไม่ได้แล้วแหละ โอ้ย คุณเกต โอ้ย คุณเกตเป็นอะไรปะเนี่ย ดูแค้นเคืองผมจัง ผมแค่มาส่งจดหมายเฉยๆ ไม่ได้เป็นเภสัชที่ไหน เธอเป็นพนักงานส่งของไม่ใช่เหรอ แล้วสิ่งที่ฉันสั่งล่ะ เมื่อไหร่จะมาส่ง เปล่าครับ คุณเข้าใจผิดซะแล้ว ผมไม่ใช่พนักงานขนส่งพัสดุ ผมมาส่งจดหมาย โอ้ยอย่าเล่นรุนแรงสิคุณ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ย ใจเย็นก่อนได้ไหมครับ คุณเกต เอาของของฉันมา นี่ไง ไม่ยอมเอามาก็โดนไปเลย ขอโทษครับ คุณเกตตั้งใจฟังผมดีๆหน่อย ผมส่งจดหมายไม่ใช่ส่งพัสดุ ยังไงขนส่งก็ขนส่งนั่นแหละ เอามา ถ้าไม่ยอมเอามาก็นั่งอยู่ตรงนี้ไป จนกว่าเธอจะเอาพัสดุฉันมาส่งให้ ถึงจะได้ออกจากเก้าอี้ตรงนี้ นั่นไง คุณอีไลช่วยผมด้วย สู้ๆนะคุณอีไลมาดึงผมให้ได้นะ ผมยังมีหน้าที่ต้องทำอีกหลายอย่างอยู่ จดหมายอีกหลายฉบับยังไม่ได้ส่งให้คนปลายทางเลย อ่านั่นไงรังแกคุณอีไลไปซะละ คุณอีไลขอบคุณมากนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะช่วยเหลือคุณบ้าง ไปเอาจดหมายไปหนึ่งอันเลยสปินนะคุณอีไลเป็นค่าขอบคุณ ส่วนคุณเกตก็เลิกเลิกตามผมเถอะ จงเข้าใจได้แล้วว่าผมไม่ได้ส่งพัสดุผมส่งจดหมาย โอ้ย อย่าเล่นรุนแรง โอ้โห อย่าอ้อม โอ้จะทำสระน้ำอ้อมผมใช่ไหมล่ะ เธอรู้ไหมวิกเตอร์ ว่าฉันต้องการสิ่งของที่ฉันสั่งนะมากแค่ไหน ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร และคุณสั่งอะไรและอะไรอยู่ในพัสดุนั่น โอ้โหปลาฉมวกมาแล้ว ดีนะไม่แทงเรา วิกเตอร์กลับมานี่ก่อน มาคุยกับเจ้ดีๆ จ้างให้ก็ไม่กลับเอาหมาไปกิน โอ้ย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 เอาหมามากัดขาเจทำไม หน่อยแน่ ไอเด็กเลว ใครกันแน่ล่ะคุณเกตที่เลวใส่กันก่อน คุณน่ะอย่าเข้าใจผิดได้แล้ว เลิกซะ อุ้ย โอ้โห แว้น เจเกตอยากแว้นซะแล้ว พ่อเถอะคุณเกตให้ผมได้ไปส่งจดหมายไปถอดรหัสดีๆเหมือนคนอื่นเถอะขอร้องล่ะคุณเกต โอ้โห แถวนี้ก็ไม่มีแผ่นไม้ซะแล้วสิ จูกยากละ โอ้โอ้โอ้หลุมอยู่ตรงนี้ หลุมอยู่มาหมุนหมุนได้ โอเคนะ ทุกคนจดจำไว้ อืม จะอ้อมสระน้ำเก่ง โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณอีไลถอยไประวังบาดเจ็บ โอ้ย คุณเกตนี่รังแกคนไปทั่วเลย เอาเอาวิ่งไวไปคุณอีไลผมก็จะได้ด้วยเหมือนกัน เอาโอ้โหฉมวกวิ่งทะลุผ่านแก้ม เอ้ย โอ้โห เครื่องเริ่มกระตุกแล้ว เครื่องเริ่มร้อนแล้ว เอายังไงดีล่ะ บริงคุณเกตมายังเนี่ย จะได้เตรียมตัวถูกเนี่ย บอกกันนะ โอ้ย เอามาไปกินก่อน โอ้ย เจ็ดสิบสองอ้าเข้าแผ่นไม้ เข้าแผ่นไม้ เข้าแผ่นไม้ คุณอีไลถอยไปเกะกะการจู โอ้ย เดี๋ยวก็โดนตีแทน เอาขอบคุณที่ส่งนมมาให้แล้วกันนะ อ่า เอาโอ้ย ก็บอกให้ถอยไงคุณอีไล <laughs> ถ้างั้นถ้าจะเอาคุณอีไลผมก็จะหนีไปถอดรหัสแล้วนะคะ เกตกับทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าจะวนๆอยู่แถวๆเครื่องถอดรหัสเครื่องนี้สงสัยใกล้จะจุดแล้วมั้ง อ้าว วกเลยวกเลยแบบนี้วกเลย ตามไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนจะเอาแต่ผมคนเดียวซะด้วย ก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ส่งพัสดุมาส่งจดหมายนี้ไม่เข้าใจอะไรเลย เอาวิ่งไวไปส่งให้ใครไม่รู้ส่งไปก่อนว่าแต่ว่าได้ส่ง เพราะว่าตัวเองก็จะได้รับด้วยตอนนี้อ้าวคุณอีไลถอยไปจากบริเวณนี้เดี๋ยวก็โดนตีล้ม สรุปเกตจะเอาผมต่อไหม โอเคน่าจะเอาต่อแหละ โอ้โห พุ่งมาด้วยความเร็วแสง โอ้ย อ้าวไม่เอาแล้วใช่ไหม จะเอาอยู่ไหม ถ้าไม่เอาแล้วถอดรหัสเครื่องอยู่สะพานนะอันนี่ไงตีคุณอีไลล้มละ ตอนนี้ก็ถอดรหัสไปสักก่อนแหละ ไว้เตรียมจุดให้เพื่อนเนาะ โอ้โห เหลือตั้งเยอะเลย นึกว่ามีคนมาปั่นค้างเอาไว้ซะอีก โอ้โห ความชื้นช่างเครื่องกลขึ้นอย่างไวมาก ตายไหมนะ โอ้ ไม่ตาย โอ้ เหลือเท่าไหร่อะแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ว่าของคุณยังรู้กำลังไหลขึ้น โอ้โห เก้าโอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ โดนน้ำตอดหอยอีกนิดเดียวก็ตายแล้วนะ โอ้ โชคดีนะเนี่ย โถ ไอ้เครื่องนี้ก็ขึ้นช้าซะเหลือเกิน นะอ้าว ใครจุดล่ะ เออ ใครจุดไม่สน แต่ว่าตอนนี้ต้องไปเปิดประตูก่อน เดี๋ยวตาย เอ๊ จดหมายตอนนี้อีกครึ่งหนึ่งจะส่งได้เนาะ มีวิ่งไวปั่นไวกับเปิดประตูไว อ่ะผู้ล่าเปลี่ยน skill ซะละ จดหมายที่จะต้องส่งต่อไปนี่ก็คือเปิดประตูไวแหละ เอ้า ช่างเครื่องกลโดนจับนั่งเก้าอี้แล้ว รู้สึกว่าน่าจะอยู่สถานีสามนะนั่น เดี๋ยวจะวิ่งไปช่วยนะ เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคนเกตกำลังจะเดินมาทางนี้ เอาก้ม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  โอ้ ตายละ ตายละ มันเห็นเข้าซะนะ โอ้ย ไม่อ้อเอือ โธ่คุณเกต เอาพัสดุของฉันมาส่ง ถ้าไม่เอามาให้ก็ต้องตายไปซะ โถคุณเกต ผมมาส่งจดหมายไม่ได้มาส่งพัสดุ เธอรู้หรือเปล่าว่าสิ่งของที่อยู่ในพัสดุนั้นน่ะ มันคืออะไร ไม่รู้ มันคือยาสระผมยังไงเล่า ฉันไม่ได้สระผมมาตั้งแต่ตอนที่ออกจากหมู่บ้านริมทะเลสาบมาเลย โถเอ้ย เรื่องแค่นี้ก็เอาเงินให้ผมไปซื้อให้ก็ง่ายขนาดนี้แล้วไม่จำเป็นต้องทำร้ายกันแรงขนาดนี้เลย ฮ่าเนาะคุณเกต แล้วยังไงเนี่ย ช่างเครื่องกลนี่จะออกได้ไหมนะ อ้าว โดนเทอร์เลอร์ไปละ เฮ้ย ไม่รอดแหละ สรุปคือรอดสองนะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างกับวิกเตอร์แกรนท์ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมกับวิกเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ